คุณเชื่อไหมว่าอิหร่านเคยถูกถล่มยับ ชาวเมืองตายหลายแสนคน เมืองเหลือแต่ซาก เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความผิดเพียงอย่างเดียว คือไปฆ่าพ่อค้าของเจงกิสข่าน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เจงกิสข่านส่งกองทัพจากใจกลางจักรวรรดิมองโกลเข้าโจมตีจักรวรรดิควาเรสเมียนของอิหร่าน การบุกครั้งนี้เป็นการบุกตะวันตกครั้งใหญ่ของมองโกล กองทัพมองโกลเข้าโจมตีเมืองเฟอร์กานา บักตรา เมืองสำคัญอย่างบุคารา และสมกันถูกเผา หลังจากนั้นทะลวงเข้าอิหร่านทางตะวันออกเฉียงเหนือ เมืองอย่างนิซาปู เฮรัต เล ถูกโจมตีและทำลาย เมืองนิซาปู ชาวเมืองกว่า ห้าแสน ถูกสังหาร มีบันทึกว่ากะโหลกของชาวเมืองถูกกองเป็นภูเขา เปอร์เซียเคยเป็นแหล่งวิทยาการของโลกอิสลาม แต่หลังจากการบุกของมองโกลเหลือเพียงซากปรักหักพัง จากนั้นไม่กี่สิบปีต่อมาหลานของเจงกิสข่าน นามว่าฮูเลกูข่านก็มาก่อตั้งรัฐอิลคานิตในอิหร่าน และสุดท้ายมองโกลกลุ่มนี้ก็เปลี่ยนมานับถืออิสลาม มองโกลไม่ใช่แค่กองทัพเร่ร่อน แต่เปลี่ยนแผนที่โลกใบนี้ไปตลอดกาล